สวัสดีครับผมมดยามเย็นนะฮะ วันนี้ ผมจะมา ปลูกต้นกล้วยนะครับเนี่ย นี่ครับ ปลูกต้นกล้วย ถางหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามองไม่เห็นมันซ้อนแสงนะครับ ปลูกต้นกล้วย เดี๋ยวกลับมาหว่านข้าวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะฮะ ตอนนี้ยังไม่หว่านข้าวนะ ชาวนานะครับ ผมเป็นชาวนานะ ทำนาปลูกต้นกล้วยปลูกอะไรปลูกผลไม้นะครับเนี่ยตรงนู้นนะครับ ใครชอบนะครับ นี่นะ นี่ครับผมบรรยากาศอย่างนี้เลยครับ มดยามเย็นนะ ใครชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ